สวัสดีครับผม มามื้อนี้ก็ได้แนวอยู่แนวกินคือเก่าเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็กำลังย่างลิ้นเลยครับ ได้ซื้อลิ้นงัวมาครับพี่น้อง นี่ก็มาย่างหอมๆ เฮ็ดแจ่วแซ่บๆ เนาะครับ กำลังย่างลิ้นไปนำ ก็เฮ็ดขนมหวานไปนำครับ นี่ครับพี่น้อง เด้อ นี่ครับ เขาเอิ้นขนมถ้วยครับ กำลังนึ่งขนมถ้วยหอมๆ เลยครับพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันนะครับ
เสร็จตั้งนานแล้ว
ย่างลิ้นไปนำ มาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ นะครับพี่น้อง
ใช้เน็ตหนูขออุปกรณ์
โอ้ย สุกแล้วครับพี่น้องนี่ หอมๆ เลย เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วบีแซ่บๆ เนาะ มาจิ้ม มากินนำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เฮ็ดหลายอย่างเลยเนาะมื้อนี้ จะมียำนำครับนี่ ยำหมูยอใส่กับไอ้ เขาเอิ้นหยังนอ ไก่นี่ครับ นี่ เล็บมือนางครับ ยำเล็บมือนาง แซ่บๆ เลยครับมื้อนี้รสชาติ โอ้ย น้ำลายไหลเนาะครับพี่น้อง มา เดี๋ยวมากินนำกัน
มันขมก็บอกว่าหวาน
หลานครับ ชื่อปอน เป็นให้หลานนี่แหละ ซอยลิ้นย่าง เดี๋ยวไอ้บ่าวเทพก็จะอ่อม เทิงย่างเทิงอ่อมนำเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ที่ไอ้อ่อมลิ้นกับไอ้ได้เนื้อมานั่นแหละครับ สิอ่อมอุแซ่บๆ ใส่ขี้เพี้ยสู่พี่น้องกินนำ ก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะครับพี่น้อง ซิมเบิ่งจักตอนก่อน แซ่บเนาะครับ นี่ครับ ไอ้พวกผักที่สิมาใส่อ่อมเนื้อครับ บักเขือแหน่ กะเพรายี่หร่าเนาะครับพี่น้อง ถึงสิอ่อมเนื้อนำ ถึงอ่อมถึงย่างแล้วมื้อนี้แซ่บๆ เฮ็ดกินกัน ก็ได้เนื้อเศษมาเนาะ เนื้อเศษงามๆ เลยครับพี่น้อง กำลังซอยอยู่ อ่อมใส่ดีใส่ขี้เพี้ย หอมๆ เลยล่ะครับเอ้ย มากินนำกันนะครับพี่น้องมา เดี๋ยวซอยเสร็จก่อนเนาะ จะบ่าวเทพจั่งสิอ่อมให้เบิ่ง
ดีๆ หันหน้ามา
ให้เจ
ถือถ้วยมา
นี่ซิมยำก่อนเนาะครับพี่น้อง
ถือถ้วยมาข้างหน้า
อร่อยไหมลูก เอาหันมา ชิมมา ผมไม่หันมาหากล้องเลย เฮ้ย เจนี่ว่าอร่อยเด้อครับพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลย เด็กน้อยเนาะ ก็มักกินยำแหละครับพี่น้อง
ตะหว่างไม่ให้หนูนอน ตะหว่างไล่หนูหนีออกไป
นี่ครับพี่น้อง ก็เริ่มสุกแล้วครับ ขนมที่เฮานึ่ง ขนมถ้วย อุ้ย หอมๆ เลยครับพี่น้อง มากินนำกัน นี่ ยกออกมาแล้วครับ ถ้าไอ้คนแต่เก่าที่นั่นเคยกินก็สิฮู้เนาะครับ เฮ็ดขนมถ้วยนำงานวัดงานวาเนาะ แต่ก่อน กิน โอ้ย หอมครับพี่น้องเอ้ย หอมกลิ่นไอ้ กลิ่นใบเตย แม่เพิ่นก็จะเอาไอ้ขึ้นตั้ง ขึ้นตั้งอีกครับ ก็สินึ่งทีละถาด หอมครับ นี่ตัวใส่มัน ก็สิเป็นไอ้น้ำกะทิก็ไอ้ อันนี้น้ำอิหยังแม่ ใบเขียวๆ นี่
อันน้ำใบเตย
คั้นน้ำใบเตยครับ ใส่หยัง ใส่แป้งวะ
ใส่แป้ง
น้ำใบเตยใส่แป้งครับ หอมครับ บ่ได้ใส่สีผสมอาหารหรือหยังเด้นี่ ใส่สีของใบเตยล้วนๆ เลยครับนี่ แม่เพิ่นก็จะหยอดขนมถ้วย นี่ครับ ก็จะหยอดไปให้ครบเนาะครับพี่น้อง ช่วงหยอดขนมอยู่เฮาก็มาอ่อมลิ้นกับอ่อมเนื้อเฮาต่อเนาะครับนี่ เครื่องกำลังเดือดเลยครับ โอ้ย หอมครับ พี่น้องเอ้ย นี่ เครื่องเดือดแล้วครับ เอาเนื้อใส่ โอ้ย หอมเลยครับนี่ เห็นปะ อ่อมเนื้อลาย นี่แหละ เนื้อติดมันแซ่บๆ เลยครับพี่น้อง มีแต่แนวอยู่แนวกินแซ่บๆ เนาะครับ มากินนำกัน นี่ อ่อมเนื้อเฮากำลังเดือดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ดีกับขี้เพี้ยไปหั่นน่ะ หอมๆ เลยครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับผม นี่ครับ โอ้ย อย่างแซ่บเลยครับ จะเอาผักใส่เนาะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนี่ โอ้ หอมหอมครับ กำลังเดือดเลยพี่น้อง ขนมก็หอม อ่อมเนื้อเฮาก็หอมเนาะ เฮ็ดสองเตาข้างๆ กันเลยครับ นี่ เห็นบ่ เตาขนม หอมเลยครับ เตาขนมที่หนึ่งก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จไปไอ้ถาดหนึ่งแหละขนม นี่ครับ ใส่ผักเข้าไปแล้ว โอ้ย เดือดหอมคักพี่น้องเอ้ย มา แซ่บๆ มีแนวจวดนำเนาะ นี่ น้ำจิ้มแจ่วขี้เพี้ยเฮาก็เสร็จแล้วเนาะครับพี่น้อง กับเนื้อ ไอ้แม่นเนื้อลิ้นย่างหอมๆ เลยครับนี่ จิ้มแจ่วคำใหญ่ๆ เลย จิ้มแซ่บครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับ นี่ขนมพี่น้อง นึ่งไอ้น้ำโตแป้งมันกับใบเตยแข็งแล้วเนาะ ให้มันแข็งๆ นะครับ เริ่มแข็งแล้ว ทีนี้เราก็เอาไอ้น้ำกะทิใส่ น้ำกะทิใส่หน้า หอมครับ กะทิไอ้บักพร้าวคั้นเอง นี่ครับ กับข้าวเฮาก็แล้วเบิดแล้วเนาะครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ เลยครับ
อันตัวมันย่างหลายกว่านาบ่ทีนี้
อ่อม ย่างหลายกว่านาทีนี้ อ่อมลิ้นยำ ลิ้นย่าง มา
ก็เลยมันหนึ่งมันก็เลยเป็นได้
ขนมก็แล้วแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวสิกินข้าวกันครับพี่น้อง
แซ่บอันนี้ เอากระเทียมเนาะ ทั้งน้ำตาลทั้งมัน
มากินนำกันนะครับพี่น้อง ไอ้เจนนี่ชิมแต่ละอย่างเนี่ย อร่อยไหมลูก ฮะ
อร่อยแต่
ไม่ได้ไง อร่อยทั้งนั้น
อร่อยแต่ไม่ชิม
เอ้ย เห็นกินจนจะอิ่มแล้ว นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปเฮ็ดอาหารกินแลงกันมื้อนี้เนาะ บ่าวเทพก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม มา เดี๋ยวมากินนำกันเนาะครับผม สวัสดีครับ